พ่ออย่านั่งเครียด นั่งอย่างมีความสุขพ่อ
แล้วก็ มันไม่เหมือนโบสถ์โบราณเนาะโบสถ์โบราณนี่มัน มันต้องมันต้องโบสถ์โบราณเพราะ
วิดีโอเหรอคะเนี่ย ถ่ายรูปหมู ถ่ายรูปหมูหน่อย ลูกหมู
ทำงานทั้งวัน
ขอบคุณพระเจ้ายังมีงาน ใช่พรพี่ไก่ขับรถไปดี สวยมากเลยอ่ะเตะตามากเลยชุดเนี้ย
อ๋อ
ถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมู
อะไรมาดาม
มันเอียงป่ะเนาะครับ อ่าอ่าตรงตรง
กอสโบ
อ๋อ
โอ้โหใกล้มาก
ครั้งแรกของโบสถ์ค่ะอยากถ่ายค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ปิดชั้นเรียนน้องซาร่าดีใจมากเลยค่ะ เรียนเชิญนะคะไปขอไปถ่ายรูป ถ่ายรูปคนเยอะๆค่ะ ค่ะเชิญเรียนเชิญข้างในนะคะถ่ายรูปรวมค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียนเชิญนะคะลูกไปขอเรียนเชิญถ่ายรูปรวมค่ะ ท่านเชิญข้างในเลยค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ ค่ะ ครั้งแรกค่ะที่นี่ ต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึกใช่ไหมคะใช่ค่ะไม่เคยจัดค่ะ น้องเล็กคนสวย
สวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
เอามือถือพี่ซาร่าก็ได้ มือถือพี่ซาร่านั่นแหละถ่าย
ขอมาเร็ว ขอไปหนังเร็ว ขอไปหนังถ่ายรูปกัน เฮ้ย
แต่น้องอยู่นิ่ง
พี่หันไปหลังหลังหลัง ทางทางนี้เข้าไป โอเคมองนี้ครับหนึ่งสองสาม อีกรูปครับ หนึ่งสองสามโอเค
โอ้กล้องก็ยัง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 
อันนี้โอ้ไม่ต้องขยับที่สบายสบายครับกล้องมันกว้างครับ อ่าครับหนึ่งสองสาม อ่าหนึ่งสองสามอีกกล้องนึงครับกล้องสุดท้าย
อืมยังไม่หมด
กล้องสุดท้ายแล้ว มาแล้วไม่เป็นไรครับมาแล้ว ครับ หนึ่งสองสามไม่มีเย่เยอะนะครับ หนึ่งสองสามโอเคครับ
คนแก่ก็ ขอโทษด้วย
ไม่ขาดค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เออ
เดี๋ยวเอาเสื้อให้อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายวิดีโออยู่
มาถ่ายป้าน้องเองมานะ
ถ่ายเลย ถ่าย นี่พี่ถ่ายวิดีโออยู่
ไม่แต่ป้าน้องยังไม่ติดเข้าไปเลยอะ อ๋อ
ติดติดแล้ว
อะไรติดแล้วเหรอ
ติดแล้ว พรุ่งนี้
ปล่อยพลังอ้าวไม่เห็นอยู่เงี้ยเหรอ
ดูจากไหน
อะไรวะ
เอาถ่ายไอ้แม่แม่ถ่าย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วยัง ถ่ายแล้วยังคะ
ฟื้นฟื้นถ่ายให้
เออน้องฟื้นถ่ายแล้วแม่ อุ้ยได้ต้องสวยต้องสวย <laughs> พอใส่ชุดเวลาถ่ายรูปสวยหมดแล้วค่ะไม่ต้อง ไม่ต้องกังวล
จริงๆผมซื้อเสื้อตัวนี้กะว่ามาใส่เองมันใส่ไม่ได้ เบอร์มันไม่ได้ผมชอบโลโก้มัน
ค่ะโลโก้เบนซ์นะคะ โลโก้เบนซ์นะคะ
ซอยหนึ่งทับสองค่ะ
เป็นออกกล้องหน่อย
ภูเก็ตวิลล่าค่ะชั้นสาม ซอยหนึ่งทับสองพอพี่ไอ้ตรงนี้มัน
เอาเอา เอา
ไม่ถ้าปล่อยแล้วต้องแบบต้องแบบนี้ใช่มันเข้ากับชุดไง ชุดมันเรียบเออ แต่มันไม่แต่มันไม่เข้ากับตัวเองใช่ไหม
มีชนเผ่ามาในงานนี้ด้วยค่ะ มาจากเชียงรายมาไกลมากค่ะ
ไกลมากเลยนะ จากเขาไหนเนี่ย
เขา ตรึน เผ่าตรึนใช่ไหมคะ ค่ะ
มันอยากไปเสียใจแต่มัน
ก็เลยมาเยี่ยมแป๊บเดียวแล้วก็กลับไป
คุณตุ๊กไม่มาเหรอคะ อ๋อยังอยู่ต่างจังหวัดนะ ค่ะ พรุ่งนี้ใช่ไหมคะเจอกันพรุ่งนี้
ก็อยู่กรุงเทพกันหมดแล้ว
ใช่
นี่อาจารย์อำนาจ น้องเปรม
โรตี แต่แบบ ก็รอกันแหละเพราะเราไม่ได้อยู่กับพวกคุณ
เพลง
ตอนอาจารย์อำนาจบอกกันเมื่อก่อนก่อนมือเหลือตอนนี้ก่อน
เปลี่ยนไปยังไง
สวัสดีอาจารย์